สบายดีพี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดฟ้ามาก็กินปีใหม่แหละพี่น้อง นี่ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มันไปละ ประมาณสองสามลังแหละ กินหลายคนพี่น้อง กินปีใหม่ อยู่นครปฐมเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเสียงเพิ่นพี่น้อง มาเปิด เขาดาวเที่ยงคืน ที่ซึมพอกันแหละพี่น้อง เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินไก่ <laughs> กินปีใหม่แหละพี่น้องเอ้ย สามสิบเอ็ด มื้อนี้วันที่หนึ่ง เข้าดาวเที่ยงคืนพี่น้อง นี่พี่ใหญ่พี่น้องได้ล้านเพิ่นกันนะ <laughs> ขอเบิ่งกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง อยู่ร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อนแหละพี่น้องอยู่หน้าบ้าน หน้าวันทุกที่นี่แหละพี่น้องวันทุกที่ยังไม่เปิด นี่เบียร์ก็ดอก ทั้งเหล้าทั้งเบียร์พี่น้อง โซดาเต็ม เต็มถังอยู่ น้องใบบัว เฮ้ย ในร้าน มีสไปร์ดำแล้วก็เบียร์สร้างพี่น้อง ตอนนี้ก็สีซึมๆกันแหละพวก สีสีซึมๆแหละพี่น้องตอนนี้ก็ได้ อันนี้ เบาแห้งครับ เบาวัน เปียกสีซึมๆเลยพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนเขาไล่แหละเขาไล่ มันไล่แล้ว เอาไปทิ้งไว้ในกระเป๋าอะไรกันไหน
เอาบ่ได้คอยเก็บไว้อยู่ใน ไว้อยู่ท้องห้อง คอยสิล็อกกุญแจห้องไว้ปะโทษโลด
อายเขาเป็นคนพายจบ เบิร์ดเบิร์ด โอ้ยเพจกัน
เด้พี่ใหญ่มาแล้ว
เอาบลูทูธอ่ะ
ไอ้สัตว์กูไม่ได้บอกเลยมึงแหละทะลึ่งไปที่อะไรตาดนี่นะ
ไปกูขาดนอนนี่จ้ะ
แต่ทำที่อะไรไกลแค่หลังงานเหรอ
อะไร
นี่เปิดเครื่องเสียงอยู่พี่น้อง
ปีใหม่ไม่หยุดเหรอวะ
อันนี้บอก
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ รอก่อนแป๊บนึง
น้ำน้ำน้ำแข็งขึ้นไป
โอ้ย
สามหก
เบิดแก่อันโมผู้เบิดนี่นะ
สามหกกับเบิร์ดแค่สามหกเดี๋ยวไปแล้วกันสามหก
แกรู้เรื่อง เออ ไม่มีใครหรอก
ก็ว่านะ
เอาไปเอาตัวเราที่
โอ้ยนี่ก็หาวเห็นเนาะ บัดมือนั่นบ่เห็นหาวเด้เนาะหาวลงลง เด้ไอแฮมเข้ามา
เบิร์ดนะ ไก่ไม่ได้กอดแดงเบิร์ดนะ
เบิร์ด บัวจะลืมนะร้านเขาปิดเที่ยงคืนนะ
เบิร์ด
เบิร์ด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 พี่น้องเบิร์ดเบิร์ด
แล้ว
เอาลำโพงไปทุ่มกินอะไรล่าสุด เออ
โอ้ตำรวจมาพี่น้อง มามับมามับมาเลยผม ตำรวจ
นี่
เร็ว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 
เออกินกันอย่าว่าอะไรไก่พูดจะเต้นคนเดียว
โอ้ยเพ่ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ตัวไม่ใช่เนี่ย วันละวัน
เบิร์ด
วันละวันกว่าจะเป็นที่มามันยังไงเลย
อันนี้คุ้มเครื่องเสียงพี่น้อง เครื่องเสียงเบิดแบต เอาใช้เสียบแบตเตอรี่เอาพี่น้อง
มาที่นู่นเบิดที่หมูเบิดผู้ค่อยเบิดแต่เจ้ายังบ่เบิด
เบิกเบิดเบิดแก้วเบิดแก้วอยู่พี่น้อง
เอามานำคือมันใช้จะเอามานำ
เออเต้นคนเดียวได้บ่
เบาวัน เบาสี เบาแง นี่แหละพี่น้องลูกแล้ว เอ้ย เอ้ยพูดอะโอ้เอ้ยขึ้นเลยพี่น้องต่ำเลย โอ้ เอ้ยโอ้
พี่อย่าเอาโทรศัพท์น้องเปิดโทรศัพท์ บอกว่าโดนอะไร ให้มึงหยุดตักกูไปทำอะไรมาพาไปกันแล้ว เออเดี๋ยวน้องมีอีกใช่น้องนี่ เดี๋ยวก็มีอีก หนัวไม่มีหรอก ไอ้ปาเออดี จะเปิดลำไยกัน
ลำไยกระโปกกระมาละ
พี่น้องบังกะโพด
ไม่โดนเออเชื่อ
เที่ยงคืนเลยพี่น้องพวกเปิดปลื้มตึมซ้ำแล้ว เขากระจูนเลยพวกน้อง ตั้งเลย โอ้ เที่ยงขนาดแหละเที่ยงคืนเลยพี่น้อง
ไม่เคยอ่ะ
ปีใหม่แหละพี่น้อง
แล้วมึงไม่ถามเขามาเหรอ
ให้อยู่ดีมีแหงเบิดอยู่กูเบิดกูคนแหละพี่น้อง ขับรถให้ปลอดภัยเบิดกูเบิดกูคนอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ อะไรพี่ใหญ่เป็นกระจูนเลยพี่น้อง เออจัดย่านเลยพี่น้องเลย เฮ้ยโอ้โห จอดเลยก่อน ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดอยู่กูเบิดทุกคนอะไรพี่น้องเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยบังใหญ่เลยพี่น้องบ้านนี่ พี่ใหญ่เป็นจุดบังใหญ่ล่ะ ลบหมอกไกลๆก่อนพี่น้อง เอ้ย เอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยสวยงามเลย โอ้ มีเจ็ดลูกพี่น้อง โอ้ยล่ะ โอ้ยโอ้ โอ้ยล่ะ เอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ย ดีปีใหม่ดีมีแฮงก็ทุกคนคิดจึงได้แค่ให้ได้สิ่งนั่นได้พี่น้องเด้อ ใจปรารถนาอะไรพี่น้อง เบิดแล้วเจ็ดลูก เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้ คิดจึงได้จะให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องคนทำปรารถนา ที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง สบายแล้วสวัสดี